ปูรับแล้ว
ปู ปูกราบนมัสการค่ะ
ปูเอาคือเสียงคอยแท้
ปู ปู ปูเว้าแห้งๆ ปู
ผู้ชายผู้ป่วยที่เก็บเดี๋ยวบ่โทรมาแหม
อุ้ย อยู่คลิปอันขะน้อยก็มีอยู่ที่ละปู 17 น่ะ
มีแล้ว
เถือกอยู่ เถือกอยู่ค่ะ เลขปู
อ๋อ ผู้เจ้าถือเจ้า
ฮะ เอาเสียงโทรศัพท์ไป อื้ออื้อ
มันสะท้อนจบแล้ว
ปูคือเสียงคอยแท้จ้า
ปู ปูเสียงค่อยๆ ปู บ่แม่นโทรศัพท์
เอาวะ เฮ็ดไว้แล้วเนี่ย
เอา
เอาแล้วปู
เดี๋ยวนี้อยู่กระท่อมมันรุ่นหวยอยู่ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ปู
เออ ออกไป
<laughs> เอาปู
เฮ้ย เอาบ่
เขา
ยันเรื่องชีทิศกับเขาได้ยันชีทิศอ่ะ
ยันสี่ทิศนั่นล่ะปูเขาเนี่ย
อันแล้วปูเอาไป
อุ้ย 17 ยังบ่ได้กลับเลย สูตรยันสี่ทิศเนี่ย แน่นอนเลยปู
เดี๋ยวก็เจ้าเดี๋ยวมาให้แกอยู่
ค่ะ อันปูสิปล่อยมื้อนี้นี่ สูตรใดนี่ปู
สูตรหกตัวกับปูก็คือเนี่ยล่ะ
สูตรหกตัว ปูอันได้นำปูน่ะบ่มีสูตรหกตัวเนาะ ที่ข้าน้อยได้น่ะ
โทรมาอีกแล้ว 066 018 445 โทรมาแต่เชียงใหม่ก็ได้
เอา บอกเลขคือบอกเบอร์โทรนี่ปู
โทรเขาเจ้า โทรเขาเจ้า
เอาปูพร้อมแล้วจ้า ปูพร้อมจดแล้วเด้นี่
เออ หมด โอ้ ขึ้นหลายสายหรอก
เอาน้องเบล
เอา
เดี๋ยวให้น้องเบลจด
ตัวไหน หมู่เลย หมู่เลย
เอาก้อนหมู่เลยว่าซั่นปูว่า โอ้ สาธุปู
เออ เดี๋ยวยัดดีๆ มือขึ้น มือขึ้นนะครับว่า
ค่ะ
เลขผมไม่กี่หกตัวนี่
อันนี้อันใดก็ค่ะปู อันนี้เป็นคำนวณอันใดค่ะ
คำนวณนะวันเสาร์
จ้า
คำนวณวันเสาร์กับไปเลขหกตัว
เลขหกตัว
หกตัวปูก็มี 17 นี่กันเนี่ย 17 อ่ะ
ค่ะ
ปูได้ตัวมาหมู่เจ้าเดียวเลย 17 100 ล้านเปอร์เซ็นต์มาแล้ว
โอ้ย ฟันป่านนั่นล่ะติปู
บ่โทรมาโอ้ย หาแอดมินว่าสิโทรไป เอ้ย เจ้ารอ เจ้ารออยู่ บ่โทรเลยว่าซั่น
<laughs> จักแล้วกับขะน้อยก็ว่าอยู่ปูคือมิดแท้น้อว่า
เออ เอาเขียนเด้อ เลขวิ่งประจำวันเสาร์
เลขวิ่งประจำวันเสาร์ เอาน้องเบลเว้ากับปูเด้อ แม่ไปทรายเขาจะพุดก่อน
ออกกำลังกายก่อน
อ๋อ
เลขวิ่งประจำวันเสาร์
เออ
จ้าปู
158
มีหนึ่งมีห้ามีแปด
แล้วก็อีกสามตัวนึง
โอ้ไปกินคุณบ่
อีกสามตัวสามตัวอีกได้ป่ะเนี่ย
จ้า
มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด
มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด
เดี๋ยววิ่งผู้ที่วิ่งไงวะนี่วิ่งสองตัว
วิ่งสองตัว
15 15 15
เขียนติดกันเลยบ่ปูน้องเดี๋ยวงงแหม่
อันนี้ก็เขียนเป็นตารางหกตัวไหม
หนึ่งหานี่แม่เขียนหนึ่งแล้วก็ขีดหาบ่ปู
ขีดก็ได้คำว่าขีดก็เขียนเป็นตารางไหมตารางเป็นหกตัวเลย
โอ้ จ้า
เขียนเป็นตารางหกตัวเลย158ก็เขียนไว้เทิงมันก็มา157เท่ากับขีดเป็นตารางหกตัวนี่สามช่องไหม
อ๋อ เลขในตาราง
นี่เป็นเลขตาราง
เลขตารางหกตัว
ผัดผู้ที่จับคู่ให้สามตัวสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
สามตัวรางวัลที่หนึ่ง
เลขที่ออก
เลขที่ออก อะไรก็ค่ะ
615
615
แล้วนางรองนางรองสาวนางรอง ตัวรอง 514
ตัวรองคือ514
นะตัวเด่นนี่วงกลมไปเลยนี่1615นี่ตัวเด่นออกแท้ๆเลย
บุ้ย
มั่นใจ
ออกแท้ๆเลยเนาะปูมั่นใจ
มานี่ตัวเด่นคือ615ตัวรอง514วันนี้ล่าง75ตัวเด่น
ล่าง75
85ตัวรอง
85ตัวรอง
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะเลขประจำวันเด้บัดจากนั้นบ่มีเด้บัดนี่ แบบที่จับเอาก็ได้จับเอาได้หันล่ะ
เลขสองตัวให้ตัดออกจากสามตัวแล้วบ่จับปู
ผู้ตัดออกมาแล้วเด้นี่
มันจะได้หก
ตัดออกมาจาก
มันจะได้61 61 51 65 54 14แม่นบ่ปู
เออ
กัน
มานี่เลขหลักหกตัวสูตรหกตัวไหมสูตรหกตัวปูนี่เขาได้117ว่ากัน
สูตรหก
เอาเขียน
สูตรหกตัว
เขียนสูตรหกตัวเขียนไว้ทั้งชื่อว่าเขียนเป็นภาษาให้เอาไว้สูตรหกตัวจริงนะ
จ้า
แบบที่มันติดได้อ่านว่าโอ้สูตรหกตัวตัวนี้อันนี้ตั้งหากมันจะมัดตั้งหากจริงนะ
จ้า
720
20
918เฮ็ดเป็นตารางนี่กันเนี่ย
หกหกตัวบ่จ้า
หกตัวเฮ็ดเป็นตารางนี่กันเฮ็ดเป็นตารางสามช่อง
จ้า
มาเดี๋ยวผู้ที่จับคู่ให้
ปูเล็กในตารางมีหยังแน่บอกเบลแน่
720
720
เอฟที่ก็ซื้อเลยซื้อตัวตรงเลยนี่โต๊ดไว้เลยนี่
อืม
บาทนี้918
918
นี่ละตัวเด่นเนี่ย918เดี๋ยวคัดออกมาจากหันมาเป็นสามตัวไว้เลย
เก้า
918
918นี่เป็นจับคู่สามโตวแล้วบ่จ้า
จับสามตัวแล้ว918บานี้สองตัวล่างมาเนี่ย
สองตัวล่าง
28
28
แล้วก็ เอาอีกตัวนึงก็เอา08
08
นี่ละ แต่ว่าน้ำกดมามันสีน้ำกดมาเรื่อยๆเอาแค่นี้ละเอาแค่นี้ละ
สองตัวบนก็ไปตัดเลนเอาบ่ปู
ไปตัดเอาตัดเลนเอาเลย เนี่ยที่ตัดเอา
91 18 98ซ้ำนี่บ่
ตัดเอาบานี้เลขดับหก <coughs> เลขดับหก
ดับบนล่างบ่ปู
บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว
ดับบนหกทุกหลักเลยบ่จ้า
หลักหน่วยหลักหน่วยอย่างเดียวเนี่ยหลักหน่วย
อ๋อดับหลักหน่วยบนหก
ว่ากันกับดับหกกับผมมา
จ้า
บานี้เลขสุด6 ล้าน สุด600,000
อันนี้สูตรหกตัวบัดนี้สูตร600,000บ่บัดนี้ปู
หางเดียว740
สูตร600,000 740เม็ดเดียว
เม็ดเดียวตัวนี้ละ
โอ้
600,000ก็เจ้าถือ600,000นะสูตรนี้มันถือสามตัวก็ถือสามตัวไหม
จ้า ก็เลยใส่ซื้อสูตรว่าสูตร600,000เพราะว่าเคยถือสูตรนี่600,000 บาท
เออ คนมันหนีมันสินกับย้อนสูตร600,000นี่ละ
โอ้
ปูเพิ่นตัวมาถามปูเลยว่า <coughs> สูตรสามตัวนะปูว่าสูตรสามตัวแม่แบบว่าเลขปูที่เฮ็ดเป็นสูตรเอารางวัลที่หนึ่งทาง ท้ายมันนี่มาบวกลบคูณกันนี่นี่ไง
จ้า
เออ บานี้สูตรเลขมาด้วยกันบานี้
เลขที่มาด้วยกัน
224
224
เออนี่ตัวนี้ละมดสูตรเราได้บัด
จ้า
เออเทละเม็ดบานี้ก็ FC กับพิจารณาเบิ่งอันสูตรประจำวันต่างหากแล้วก็สูตร6ตัวต่างหาก วันนี้ปูก็918นี่ปูก็ยังมั่นใจคือเก่าวันนี้ปูมาเล่น28ตัวนั้นปูเล่น17ตัวเดียวกันเนี่ย ปูเดียวแล้วเอาไทยแล้ววันที่หนึ่งไม่เล่นไหม มันออกที่เกียรก็ตั้งเกียรนั่นทีละ
อืม
เออสูตรปูนี่สูตรนี่ละสูตรมันก็มีสูตรหลักของมันอยู่เนี่ยสูตรของมันบอกว่า รางวัลที่หนึ่งค่ายมันออกตัวใดเขาก็ตั้งหลักตัวนั้นนะ
ก็ย้อนปูเฮ็ดได้เร็วเนาะแป๊บเดียวเลขออกปุ๊บได้ปั๊บเลย
แป๊บเดียวหน้าที่เดียวยกโทษว่าจะเชียงใหม่เขาถือ500,000เขาบอก เขามาบอกปูเขาโทรมาบอกปูเขาแล้ว417หลวงปูเขาแล้ว417แล้วกัน
เพิ่นดีใจ
เออดีใจว่าได้500,000มันดีใจว่าข้างไว้กัน
ดีใจน้ำเพิ่นเนาะปู
โอ้ได้บนเพิ่นมดนี่มดศีลเราได้ในซุ่มเนี่ย นี่มีศีลมันกับไปโทก็เลย โทเลยจะนำหลวงปู่อย่างเดียวอ่ะซุ่มนี่บ่เล่นเลขผู้อื่นไหม ถือกระถือคนหลายคนเลขหลวงปู่อื่น อันนี้ก็ ใกล้จบไปล่ะน้องเบล
จ้าปูจบแล้วจ้าปู ให้พรญาติโยมนะจ้า
ไอ้พ่อ เด้อ FC ของ แม่รัตนี Channel แล้วก็ปอเฮฮาพารวย น้องเบลพารวยเด้อ FC เด้อกดไลค์กดแชร์เพิ่น รับรองได้ผู้มั่นใจงวดนี้ก็คือประจำวันเสาร์นี่ เลขวิ่งสองตัวกับ17เด้อ 1 1 1 5 เด้อ
โอ้ยมันเป็นจังสันละปู
วิ่งสองตัว15
ครับ
บนเนี่ยบน วันนี้ก็615เอาไปรวยรางวัลที่หนึ่งเลยเคยได้แล้ว
บุ
เคยได้เป็นเกียรติเนี่ย
ย จ้า
ล่างหนักที่สุดก็คือ5 75โอ้ปิด
อันนี้นี่
ค่ะ 06
จ้าป
ออก
ลงู
สาธุจ้ากราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อค่ะ
เจริญพรเจริญพรเด้อมีความสุขความเจริญ
สาธุ
ครับการเอาการครับปูครับ
เจริญพรเดี๋ยวค่อยมีช็อตอีกสิไปโทรมาไหม
จ้าได้ค่ะปู
ครับผ ม ช่วยตัวเลขไปนี่
บ่
เอาเจริญพรเจริญพรเดี๋ยวลงเลย
โอ้ย บ่ได้โชว์พอไทยทอดสดบ่
บ่แหละ
เดี๋ยวจังเขียนไหมเพราะว่ามันมุน
ครับ เอาพี่น้องครับ
เขียน เดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขไหมน้องเบลจะไปเขียนไหม อ่ะพอก่อน เพราะว่ามันมุนแหมมันหลายสูตร พ่อก็ปวดหัว